สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนเพื่อนพี่ๆก่อนนอนค่ำคืนวันนี้นะครับ วันนี้เกษตรตัวน้อยจะพาเพื่อนเพื่อนพี่ๆมาดู มดแดงคอนโดที่เพาะเลี้ยงไว้นะครับ ค่ำคืนวันนี้จะให้อาหารนะครับ อาหารที่ผมให้ก็ จะเป็น ตั๊กแตนนะครับ นี่นะครับ ตั๊กแตนที่เลี้ยงไว้ก็จะเอามาให้มดแดงคอนโดกินด้วยนะครับ นี่นะครับ มดแดงจะชอบตั๊กแตนมากนะครับแมลงทั่วไปมดแดงจะชอบมากนะครับ ดูครับ นี่ตั๊กแตนที่ให้มดแดงคอนโดนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นไข่ฝากนะครับ ไข่มดงานนะครับ น่าจะเลี้ยงได้ครบประมาณสองเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่เพาะเลี้ยงมานะครับ ทั้งหมดเข้าไปในคอนโดสิบเจ็ดคอนโดแล้วนะครับทำไว้ทั้งหมดสิบแปดคอนโดนะครับ นี่นะครับ เข้าหมดทุกคอนโดแล้วนะครับ นี่นะครับ กลางคืนค่อนข้างมืดหน่อยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมทีละลังนะครับ อาหารที่ผมให้กลางคืนวันนี้จะเป็นตั๊กแตนนะครับ ช่วงค่ำไม่ได้ให้นะครับ ช่วงเย็นๆเมื่อกี้เลยมาให้ตอนดึกๆนะครับ นี่นะครับ เลี้ยงไว้ก็จะประมาณนี้นะครับ ศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับ นี่นะครับ ส่วนน้ำก็จะให้เป็นน้ำหวาน เฮลบูบอยนะครับ ผสมกับน้ำสะอาดนะครับ ดูครับเขาจะกินน้ำกันเต็มเลยนะครับ ช่วงค่ำคืนนะครับ ขาดน้ำไม่ได้นะครับ มดแดงนะครับ ดูครับ นี่นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆชมก่อนนอนค่ำคืนวันนี้นะครับ ดูครับ มดเยอะมากนะครับ มดงานก็เยอะนะครับ ดูครับเขากินตั๊กแตนกันนะครับ เดี๋ยวก็ลากเข้าไปในคอนโดแล้วครับ นี่นะครับ มดแดงคอนโดที่เพาะเลี้ยงไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ ไข่มดงานเต็มเลยนะครับ ช่วงนี้ไข่นางพญายังไม่มีนะครับ และหาตัวแม่เป้งยากนะครับ ประมาณมีนาเมษาปีหน้าถึงจะได้เอามาฝากเลี้ยงได้นะครับ ช่วงนี้ก็เลี้ยงมดงานไปก่อนนะครับ พอได้ศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับ นี่นะครับ ขาดน้ำไม่ได้นะครับ ดูเขากินน้ำหวานครับ ลงมาเต็มเลยครับ ส่วนถุงดำที่ครอบไว้ก็คือตอนเช้าจะโดนแดดนะครับ ก็เลยใช้ถุงดำมาครอบไว้นะครับ นี่นะครับ ดูครับ กำลังลาก มดแดงแล้วนะครับ มดแดงกำลังจะลากตั๊กแตนเข้าคอนโดนะครับ นี่ครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆชมนะครับ ใครมีเทคนิคดีๆก็แนะนำบอกได้นะครับ น้อมรับคำติชมนะครับ มือใหม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคอนโดมดแดงที่พ่อเลี้ยงไว้นะครับ ทั้งหมด สิบแปด คอนโดนะครับ แต่เข้าทั้งหมด สิบเจ็ด ลังนะครับ เข้าไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ พี่ๆท่านใดอยากเข้ากลุ่มเรียนรู้เพิ่มเติมก็กดเข้ากลุ่มที่ Facebook นะครับ พิมพ์คำว่ามด พิมพ์คำว่าเพาะเลี้ยงมดแดงคอนโดนะครับ กดเข้ากลุ่มค้นหากลุ่มได้นะครับ พิมพ์คำว่าเพาะเลี้ยงมดแดงคอนโดเจอกลุ่มก็กดเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะครับ นี่นะครับ เข้ากลุ่มฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ เข้าไปเรียนรู้ศึกษาด้วยกันได้นะครับ กลุ่มเพาะเลี้ยงมดแดงคอนโดนะครับ กดค้นหาที่ Facebook เข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะครับ นี่นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆชมก่อนนอนค่ำคืนวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆชมก่อนนอนค่ำคืนอีกครั้งนะครับ นี่นะครับ มดแดงคอนโดที่พ่อเลี้ยงไว้นะครับ ไข่ฝากเต็มเลยนะครับ ไข่เล็กๆ คล้ายๆไข่แมลงวันนะครับ นี่ครับ ถ่ายสดนะครับ ไม่ได้ตัดต่อคลิปนะครับ ถ่ายเสร็จก็อัปโหลดเลยนะครับ นี่นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆชมก่อนนอนค่ำคืนวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตชมให้เรื่อยๆนะครับ หรือพี่ๆท่านใดเล่น Facebook อยากเข้ากลุ่มก็กดค้นหากลุ่มทาง Facebook นะครับ พิมพ์คำว่า เพาะเลี้ยงมดแดงคอนโดก็กดเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับ เข้าไปศึกษาด้วยกันได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ดูจนจบขอบคุณครับ สวัสดีครับ